ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้อยู่ช่องเทนะคะ กับการเจาะลึก Coziness นะคะในเกม Fae Farm ค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ขอสักหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe นะคะทุกคนค่ะ อาจจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยค่ะทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ Coziness คืออะไรนะคะ คือการที่เราเข้ามาบ้านนะคะแล้วกดตัวบ้านที่มีรูปหัวใจนะคะ กดขึ้นมาก็จะขึ้นคำว่า Coziness นะคะ Coziness นะคะ คือการที่เราใส่เฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเรานะคะ แล้วมันจะเพิ่มหลอดเลือด หลอด mana หลอด Energy นะคะ ให้เรามากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการเล่น Fae Farm นะคะเดี๋ยวหนูเพิ่งมาทำนะคะ เพราะว่าลืมนะคะทุกคน โอเค หนูจะแนะนำนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ การทำงานของเฟอร์นิเจอร์ที่ส่งผลต่อหลอดเลือดใน Fae Farm นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่เราเข้ามาที่ Coziness นะคะ จะมี สาม อันที่เราได้ดูนะคะ ก็คือ Health Energy แล้วก็ Mana นะคะ ในแต่ละอันนะคะก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่แตกต่างกันไปนะคะ จะดูจากตรงไหนนะคะ ก็คือ Comforting Relaxing Inspiring นะคะ ถ้าสมมติว่าหนูวาง cute bed นะคะ หนูก็จะได้ขึ้นเป็นหนึ่งทับสิบ ก็คือหลอดเลือดนะคะ มันจะเพิ่มขึ้นมากระจึ๋งหนึ่งนะคะ ขีดหนึ่ง อย่างเช่นถ้าตอนแรกเริ่มนะคะ หนูมีเตียงแค่อันเดียวนะคะ หนูอยากจะเพิ่มหลอด energy หรือหลอดเลือดนะคะอ่ะเพิ่มหลอดเลือดละกัน หนูก็มาดูว่าหลอดเลือดต้องมาเพิ่มอะไรนะคะ มันจะเป็นเงาๆแบบนี้ แล้วก็มาที่ตัวค้อนนะคะ แล้วก็ build catalog นะคะ มันจะอยู่ในโซนของ Cozy Furniture นะคะ ในแต่ละอันนะคะ มันจะใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันไปตามความยากนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราไปที่ตัวเฟเรมแล้วเนี่ย มันจะปลดล็อกพวกส่วนผสมที่เอาไว้สร้างเฟอร์นิเจอร์เรื่อยๆนะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะใช้พวกทองนะคะ ที่เราจะพบเจอในเหมืองที่สามนะคะ ในเหมืองไฟนั่นเองนะคะ ก็จะสร้างได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนค่ะ แรกๆเราก็ต้องวางอันที่เราสร้างได้ก่อนนะคะ อย่างเช่นพวกอาโต๊ะนะคะ ใช้ Beech Lumber นะคะ ขนกระต่ายนะคะ ก็วางไปก่อนนะคะโอเค ดูเฟอร์นิเจอร์ยังไงนะคะ ที่จะเพิ่มหลอดเลือดอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีอยู่ สามสิบ ชิ้นนะคะ ทั้งหมดก็จะแบ่งเป็นอ่าหลอดละสิบเฟอร์นิเจอร์นะคะ มันจะขึ้นอยู่ทางบนซ้ายนะคะ ของเฟอร์นิเจอร์ว่าเฟอร์นิเจอร์นี้จะเพิ่มอะไรให้เรานะคะ อันนี้ก็เป็นเพิ่ม energy นะคะ อันนี้ก็เป็นเพิ่ม mana นะคะ แล้วก็เพิ่มเลือดนะคะ เขาจะบอกอยู่แล้วนะคะ รูปหัวใจอะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราอยากเพิ่มหลอดเลือดของเรานะคะ เราก็กดสร้างเลยนะคะ ชื่ออาตกแต่งนิดนึงนะคะวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะคะ มันจะมีตัวเครื่องหมายตัว Coziness ขึ้นมานะคะ รูปหัวใจ ถ้าเวลาเราวางที่เป็นอ่า energy อย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยจะเป็นอันแรกเลยที่เราได้วางนะคะ ก็วางปุ๊บ ดึมนะคะ ก็จะขึ้นเป็น energy นะคะ ลองมาดูที่ตัวโหมด Coziness ดูนะคะ เป็นยังไง อ่า ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งทับสิบนะคะ อันนี้เป็นสองทับสิบค่ะอ่ะ ถ้าบางคนเอ้าหนูวางเฟอร์นิเจอร์แล้วทำไมมันยังไม่เพิ่มหลอดเลือดให้หนูนะคะ ลองดูทางด้านล่างนะคะ เขาจะบอกว่า tomorrow นะคะ จะ generate เป็นสาม cozy นะคะ ตัวซ้ายบนนะคะ มันจะบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะคะ ส่วนที่เป็นตัวที่มันเคลื่อนไหวอยู่นั่นคือส่วนที่มันจะเพิ่มขึ้นมาในวันพรุ่งนี้นะคะ หมายถึงว่าเราต้องนอนคืนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้หลอดเลือดมันจะเพิ่มขึ้นมาใหม่ค่ะ ตัวหลอดข้างล่างนะคะที่เป็น regeneration rate นะคะ ทั้งหมดจะมี สามสิบ คะแนนนะคะ มันจะเชื่อมโยงกับตัวที่เป็นซ้ายบนนะคะ ที่เป็นรูปบ้านหัวใจเนี่ย มันจะมีคะแนนเต็ม สามสิบ นะคะ หมายถึง comforting สิบ relaxing สิบ แล้วก็ inspiring สิบ นะคะ หลอดเลือด สิบ ชิ้น energy สิบ ชิ้น มานา สิบ ชิ้น ตอนนี้เราในตารางนะคะ เรามีอยู่ สาม ชิ้นนะคะ ก็คือโต๊ะหนึ่งที่นั่งสอง เตียงสามนะคะ ก็จะมี สาม คะแนนในวันต่อไปค่ะ อ่านอน นอนก่อนนะคะ หลอดเลือดถึงจะเพิ่มนะคะ นี่เพิ่มแล้ว โอเค ทุกคนพอเข้าใจการทำงานของมันนะคะ ทีนี้สมมติว่า เฮ้ย หลอดเลือดมันเพิ่มแล้วนะคะ หนูไม่ค่อยชอบเฟอร์นิเจอร์เลย หนูชอบให้บ้านมันโล่งๆ เอาออกได้ไหมคะ แบบว่าเอาออกแล้วแบบ cozy ยังอยู่ไหมอ่า ลองเอาออกดูนะคะ เอาออกปุ๊บนะคะ ตัวที่เป็น coziness นะคะ จะลบไปหนึ่งทันที ถ้าเราลบไปหนึ่งก็จะลบคะแนนไปหนึ่งนะคะ ตอนแรกเรามี rate สามใช่ไหมคะ อ่า tomorrow เมื่อกี้เขาก็จะบอกว่าถ้าคุณนอนคืนนี้ พรุ่งนี้มันจะกลับมาเป็น rate สองนะคะ ตามเฟอร์นิเจอร์ส่วนที่เราลบไปนะคะ ก็คือถ้าสมมติทุกคนอยากจะหลอดเลือดเต็มนะคะ ก็ต้องวางเฟอร์นิเจอร์ไว้เต็มบ้านเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เผื่อใครคิดว่าแบบโอ้โห ถ้าวางเต็มบ้านนี้ก็รกแย่เลยนะคะ บางคนชอบแต่งบ้านด้วยนะคะ เราก็ไปเพิ่มพื้นที่ของบ้านเราได้นะคะ ที่คุณแอสเพนนะคะ ก็มาที่ตัว Carpentry Service นะคะ แล้วก็ขยายบ้านนะคะ upgrade house นะคะ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกอัปเกรดบ้านที่ไหนนะคะ เราต้องอัพสำหรับคนที่เล่นคนเดียวนะคะ เราต้องอัปเกรดบ้านที่เป็นบ้าน homestead ของเรานะคะ มันจะมีขึ้นเป็นบ้านหัวใจ นั่นหมายถึงเป็นบ้านหลักของเรานะคะ ส่วนบ้านอื่นเนี่ยถ้าเราวางเฟอร์นิเจอร์ไปนะคะ มันจะไม่ส่งผลกับเรานะคะ หนูคิดว่ามันจะเป็นในส่วนของที่เป็นแบบเล่น co-op นะคะ แบบเหมือนกับว่าบ้านของแต่ละคน ถ้าสมมติว่าเราเล่น co-op กันสี่คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกคนนึงเขาอาจจะมีแบบว่า coziness house ที่ต่างออกไปนะคะ ก็เหมือนแบบว่าแบ่งบ้านเป็นคนละคนคนละคนมันเล่น co-op ได้สี่คนใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องแบ่งแบบนั้นนะคะ เราต้องเลือกบ้านที่ขึ้นหัวใจกลางบ้านแบบนี้นะคะสำหรับเล่นคนเดียวนะโอเคก็เลือกไปนะคะ แล้วก็อยากอัปเกรดบ้านถึงระดับไหนนะคะ ก็อัปเกรดตามที่เขาบอกไปเลยนะคะ ใส่วัตถุดิบที่เขาที่เขาต้องการลงไปนะคะ แล้วก็วันต่อไปก็จะได้บ้านที่ใหญ่ขึ้นนะ วางที่บ้าน homestead อย่างเดียวนะคะ มันถึงจะส่งผลนะคะ ถ้าสมมติว่าหนูไปวางที่บ้าน Hearty Haven นะคะ ถ้าหนูวางไปนะคะ วางเป็นสิบชิ้นยี่สิบชิ้นนะคะ มันก็ไม่ส่งผลกับเราค่ะ มันจะแบบมันจะมีคะแนนขึ้นในวันต่อไป มันจะไม่ส่งผลกับเลือดเรานะคะ ก็คือไม่มีผลเลยนะคะ ก็คือ วางที่บ้านหลักของเราดีกว่านะคะสำหรับเล่นคนเดียวนะนี่นะคะเวลาเราอัปเกรดบ้านแล้วนะคะมันก็จะมีแบบอ่าเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้พื้นที่ให้เราได้วางนะคะได้จัดบ้านให้มันสวยมากขึ้นนะคะทีนี้นะคะพอเรามีวัตถุดิบในการสร้างนะคะเราก็วางไปเลยนะคะให้มันแบบว่าได้หลอดเยอะๆนะคะจริงๆแล้วมันสำคัญมากๆเลยเพราะว่าพอเราทำแบบนี้แล้วพอเราเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ให้หลอดมันสูงขึ้นแล้วนะคะชีวิตมันดีขึ้นนะทุกคนคือดีขึ้นแน่ๆนะคะก็คือถ้าสมมติเราใส่ของไปเต็มเลยเนี่ยเราก็จะได้แบบว่าหลอดเลือดที่ยาวมากๆแล้วมันใช้งานได้นานมากทุกคนคือบางวันก็ใช้ไม่หมดนะคะหนูก็วางไปเลยนี่แล้วแต่คนนะคะจะตกแต่งบ้านยังไงโคมไฟทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะเวลาที่เราสร้างไปแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะกดแบบว่าทำลายทิ้งนะคะเราจะได้ของกลับคืนมาด้วยนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีสุดๆไปเลยนะคะก็วางได้เลยหรือว่าจะทำลายทิ้งก็ไม่เสียของนะคะจริงๆหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบตกแต่งบ้านอะไรเท่าไหร่นะเฉยๆก็วางๆไปก่อนตลอดมานี่บ้านหนูรกมากนะ นี่วางครบหมดแล้วนะคะสิบ สิบ สิบนะคะสามสิบคะแนนนะคะดูสิว่าหลอดเลือดหลอด energy หลอดมานานะคะเราไปไกลมากนะคะใช้คุ้มสุดๆนะคะพรุ่งนี้นะคะถ้าเรานอนนะคะเราก็ได้หลอดเลือดหลอด energy หลอดหลอดมานาเต็มแน่ๆนะคะถ้าเราวางครบแบบนี้นะคะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะถึงแม้ว่าเราจะเฟอร์นิเจอร์ออกไปนะคะ rate มันจะลดลงนะ rate มันจะไม่อยู่ตามอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่ค้างไว้นะถ้าเราเอาเฟอร์นิเจอร์ออก rate มันก็จะลดลงนะคะทุกคนเคล็ดลับอย่างสุดท้ายนะคะถ้าสมมติว่าเราเลือดแบบว่าเหลือติ่งหนึ่งแล้วนะคะเราสามารถเข้ามาในบ้านเราได้นะคะไม่ว่าเฟอร์นิเจอร์จะมีน้อยหรือมีมากนะคะมันจะรีเลือดให้นะแต่ค่อนข้างใช้เวลานานอยู่นะคะใช้ potion เร็วกว่านะคะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ามันได้นะนะคะการเพิ่มหลอดเลือดนะคะแล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนค่ะทุกคนสามารถที่จะกระโดดข้ามเฟอร์นิเจอร์ได้นะอันนี้บอกเผื่อคนไม่รู้นะคะจริงๆเฟอร์นิเจอร์บางอย่างนะที่เป็นแบบว่านั่งที่เป็นแบบว่านั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยมันจะใช้ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นจะใช้ไม่ได้เลยแถมว่าถ้าเราสมมติว่าหนูอยากจะวางพวกไอ้หนังสือที่เป็นชั้นๆอย่างเงี้ยวางไว้บนโต๊ะก็วางไม่ได้นะสำหรับหนูนะหนูไม่รู้ว่าคนอื่นวางได้หรือเปล่านะคะแต่หนูวางไม่ได้นะแล้วก็อ่าเรื่องของที่เป็นเบาะเนี่ยพวกนี้นะคะมันจะกระโดดได้ด้วยมันจะเด้งๆนะคะแล้วก็เตียงอันนี้ก็ดันเด้งด้วยนะ นี่ดึงๆบอกไว้ก่อน <laughs> แต่จริงๆเฟอร์นิเจอร์เขาก็สวยดีนะทุกคนค่ะแต่ก็ใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์เยอะเท่าไหร่ก็คงจะต้องแก้ไขกันต่อไปนะทุกคนค่ะโอเคนะคะหมดแล้วนะกับเรื่องของ Coziness นะคะใน Fae Farm นะทุกคนถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะคะต่อจากนี้ก็จะมีผู้ว่าความรู้ของ Fae Farm มาเรื่อยๆนะทุกคนค่ะรอติดตามกันนะคะบ๊ายบาย